a ลาม l a m u a l a i k u m warahmatullahi wabarakatuh สาวหุนคอยค่ะเด็กๆสลามยามเช้าค่ะวันนี้คอลานุริซันจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักพยัญชนะภาษาอาหรับตัวที่9นะคะคือเจลซูรอเจลอ่านตามคอลานะคะเอาเรามาอ่านตามพร้อมๆกันค่ะเจลเจล จูรอข้าโพดนะคะจูรอข้าโพดจูรอข้าโพดเจลจูรอข้าโพดนะคะวันนี้คาราจะพาเด็กๆมาเล่นเกมนะคะไอแนหัวฮารฟ์ฟว์เดฮารฟ์ฟว์เจลตัวนี้หรือว่าตัวที่สองคะเด็กๆชี้หน่อยใครตอบถูกบ้างคะเก่งมากคะ่ะ ต่อไปค่ะไอ้น้าหัวฮาร์ฟฟูเจอถูกต้องไหมคะสั้นตุ้มเก่งมากค่ะ ลัวจิบาตอันมันเซเลียการบ้านวันนี้นะคะอนุบาลหนึ si, hal, am, o, ong, si, ่งวันนี้ให้เด็กๆระบายสีแกลให้สวยงามแล้วก็พร้อมระบายสีเข้าโพดด้วยนะคะแล้วก็ส่งให้คอล่าเดี๋ยวคอล่าให้คะแนนเด็กๆนะคะสำหรับว ah uh. ันนี้คอล่าขอกล่าวอัสสลามุอะลัยกุมวะเรห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกะโตะมะอัลสลามะอิลัลลิกอบาย